สวัสดีนะครับผม วันนี้เราพามาดักหนูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ตอนนี้ก็ดักมาสิบกว่าหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ทางสวยๆกันครับผม นี่นะครับ ทางสวยๆรอยวิ่งหากินเป็นร่องเลยนะครับ นี่ครับรอยตีนข้างล่างเต็มหมด เดี๋ยวดักตรงนี้หนึ่งหลัง เหยื่อใช้วันนี้ก็ ข้าวสารแช่น้ำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาละหนูของเราแล้ว เราไปลุ้นหลังแรกของเราครับ จะหมานหรือเปล่า เราติดตามนะครับ มาลุ้นหลังนี้ครับ นี่ครับโอ้โหอย่างหมานครับพี่น้อง นี่ครับแต้มสวยๆหนึ่งแต้มแล้วนะครับ แต้มแรกแต้มที่หนึ่งแต้มหมานครับ มาหลังนี้ต่อครับพี่น้อง หลังนี้ข้าวสาร อยู่นะครับ แต่กลับของเราหาย เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าหลังนี้ จะไปทางไหนนะครับ แล้วมัดเชือกหรือเปล่าครับพันเจ
มัดมัดนี่
พันเจว่ามัดเชือกนะครับ แต่เรายังไม่เห็นอีกกลับเลย มาเดี๋ยวเราหากันก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เจอแล้วนะครับโอ้โห โคตรอ้วนครับ อย่างใหญ่ สุดยอดครับสุดยอดหลังนี้ มาลุ้นตรงนี้ต่อนะพี่น้อง หลังนี้หลังที่ว่าเราถ่ายดูเมื่อเย็นนะครับ จะมีแต้มหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง แต้มสวยๆงามๆอีกแล้วครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายนะครับ พี่น้อง หมายหนูปีนี้ไม่ค่อยจะชุมนะครับ มองละสี่หลังห้าหลังครับผม ขี่รถตักนะครับ มาหลังนี้โอ้โหไม่โดนครับพี่น้อง รูก็ยังสวยนะครับหมายนี้ นี่ครับ แต่ว่ายังไม่ทำงานมีข้างล่างอีกหนึ่งหลังครับ ข้างล่างว่าไง เฮ้ยข้างล่างข้าวสารกระจาย อีกลับหายไปไหนพี่น้อง เฮ้ยนี่โอ้โหหนูแผงครับ โอ้โหหนูแผงใหญ่ หืมหมานซะแล้ว แต่ใหญ่ๆสวยๆครับ หมายอีกหนึ่งหมายนะพี่น้อง หลังนี้ว่าจะหมานหรือเปล่า โอ้โหแต้มสวยอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้เป็นหนูพุกเล็กนะครับ นี่ครับ แต้มสวยอีกแล้วหมานเลยครับ มาตรงนี้นะครับพี่น้อง หลังที่เราถ่ายให้ดูเมื่อเย็นนะครับ มาดูว่าหลังนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ หลังแรกยังไม่โดนนะครับ ดูหลังที่สอง ก่อนนี้เราใส่ไว้สามหลังนะครับ หลังที่สอง เหมือนข้าวสารกระจายไปแล้วพี่น้อง โอ้โห หมานอีกแล้วครับนี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายดูเมื่อเย็น ที่ว่ารูของเขาสวยๆนะครับ ไซโลอีกแล้วพี่น้อง ไม่ดูว่าหนูเชียงใหม่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อข้างหน้านะครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายนะครับ พี่น้อง มาดูตรงนี้ ตรงนี้มีประมาณสามหลังครับ สามหลังแต้มแรกโอ้โหเหมือนหญ้าดิ้นครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาเราจัดการกันนะครับ มาหลังตรงนี้นะพี่น้อง หลังนี้เมื่อกี้หนูกำลังกินข้าวสารเลยนะครับ
พันเจโดนครับพันเจโดน
วิ่งเข้ารูไปเมื่อกี้นะครับ มาหลังนี้หมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ พันเจส่งซิกมา แต้มสวยๆใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับ แต้มสวยอีกแล้ว ตรงนี้มีอีกหนึ่งหลังนะครับ พี่น้อง หลังจาก ตรงนี้แล้วก็เหลืออีกประมาณสี่ห้าหลังนะครับ เราไม่รู้หลังนี้โดนหรือเปล่า หลังนี้เราไม่ได้ปักธง กับของเราอยู่ไหนเอ่ย ตามหายกลับก่อนครับ อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ขุยของเขาอยู่นี่ โอ้ หลังนี้รอข้าวสารเราไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ข้าวสารไว้แล้วเราไปลุ้นกันต่อครับ ตรงนี้สองสามหลังเป็นของพันเจนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นให้พันเจกัน หลังนี้ยังไม่โดนนะครับ พันเจใช้เป็นนี่กับแปะธรรมดานะครับผม หลังนี้ เห็นแต่ธงนะครับ ไม่รู้กลับอยู่ตรงไหนของพันเจ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ โอ้โหหนึ่งแต้มครับ นี่ครับของพันเจ หนึ่งแต้ม นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ของพันเจหมานนะครับ ไม่ธรรมดาครับพันเจ ไล่แต้มเรามาติดๆนะครับ หลังนี้เมื่อกี้นะครับ พี่น้อง หลังแรกของพันเจตรงนั้นนะครับ ติดมาหนึ่งแต้ม มาหลังนี้ ตีไม่อยู่นะครับ หลังนี้ มาอีกหนึ่งหลังตรงนี้หมาอีกแล้วนะครับ นี่ของพันเจนะครับ นี่ครับแต้มนี้ก็สวยอยู่นะครับ ถือว่า ใช้สวยเลยทีเดียว ตรงนี้อีกหนึ่งแต้มครับของพันเจ พันเจตรงนี้สามแต้มติดนะพี่น้อง แต้มนี้ไซส์กระดูกกรอบครับ มาลุ้นตรงนี้ สองหลังสุดท้ายนะครับ พี่น้อง หลังแรกไม่หมานนะครับ แต่หลังที่สองไม่เหลือเหมือนเดิมครับพี่น้อง แต้มสวยอีกแล้ว นี่นะครับ เจ้าของรู อยู่นี่แล้วครับ นี่นะครับ พี่น้องผลงานรอบแรกนะครับ นี่ครับ ผลสรุปเหยื่อข่าวสารนะครับ รอบที่หนึ่ง น่าจะสามสิบกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อรอบที่สองนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาลุ้นกันรอบที่สอง ว่ารอบที่สองเราจะหมานเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะครับ แต้มแรกของรอบที่สองมาแล้วนะครับ พี่น้อง เราใส่ไว้ข้างบนนี้นะครับข้าวสารในกอง ลากลงมาข้างล่างนี่นะครับนู่นครับ หนึ่งแต้มสวยๆได้ลุ้นแต้มที่สองแล้วพี่น้อง นี่ครับ อีกหนึ่งแต้ม มาหลังนี้มีอีกหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ตุยเลยครับ นี่ครับ น่าจะติดขานะครับเดี๋ยวเราจัดการก่อนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ เมื่อคืน รอบที่สองเราพายามไม่ครบนะครับ เมื่อคืนรอบสองก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับโทรศัพท์แบตหมดซะก่อนครับพี่น้อง ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นรอบเช้านะครับ มาลุ้นหลังที่หนึ่งตรงนี้เลยนะครับ หลังที่หนึ่งตอนเช้า ตรงนี้มีหนึ่งหลังครับ หลังเดียวโดดๆเครื่องไม้ขาวๆนี่นะครับ มันว่าตอนเช้าจะโดนหรือเปล่า เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มที่หนึ่ง มาแล้วครับ หลังแรกก็โดนซะแล้ว เมื่อกี้หลังเก็บมาหนึ่งแต้มนะครับหลังแรกที่ถ่ายให้ดู แล้วเราก็เก็บมาอีกสี่ห้าหลังไม่มีแต้มนะครับ มาหลังนี้ข้าวสารกระจายครับพี่น้อง โอ้โหตีไม่อยู่ครับหืมน่าเสียดาย ตีไม่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับดูกันต่อข้างหน้าครับ มาหลังนี้นะครับ เมื่อคืนกบอีกลับเราสองรอบสามรอบนะครับผม นี่ครับ ข้าวสารอยู่นี่ เรียบร้อยครับหลังนี้ นี่ครับ นอนจุดกูดอยู่นี่พี่น้อง แต้มสวยซะด้วยครับ มาหลังนี้เมื่อคืนก็โดนนะครับ ตอนเช้าอีกลับหายอีกแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับแต้มใหญ่หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ก็แต้มสวยอยู่นะครับ นี่ครับผม เมื่อคืนตรงนี้นะครับที่ว่าสามหลังสามตัวนะครับ เก็บมาแล้วเห็นมีหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องตอนเช้า นี่ครับ โอ้หนูไซส์เดียวกันหมดเลยครับก่อนนี้ สี่แต้มนะครับ หมายตรงนี้ นี่ครับ แต้มเช้าก็ใหญ่เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เก็บไปกลับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง กับ เหล็กสี่สิบกว่าหลังก็หนูสี่สิบกว่าตัวเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนรอบที่สองประมาณสิบครับผมเช้านี้ได้ประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ ไงเลยถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ในคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ